สมมุติ A เป็นเรา นะ A เป็นเรา B เป็นเขา ถูกไหม ชีวิตคือการเดินไปข้างหน้าถูกไหมมันเคลื่อนที่โตขึ้นมาอายุมากขึ้นแต่งงานกันแล้วคบกันแล้วก็ผ่านเวลานี่คือการร่วมทางกันไปด้วยกันแหละพูดง่ายๆถ้า A มีความเข้าใจในตัวเองก็จะเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันหมายความว่ามันมันเกิดพื้นที่ให้อีกรหัสหนึ่งมาเกาะเกี่ยวถ้าเป็นภาษาคือ รับรู้ให้อภัยให้กำลังใจนั่นแหละ พอผ่านเวลา นะผ่านเวลาไปเนี่ย สามคำที่หมอบอกจะเกิดขึ้นก็คือ เริ่มคบกันคือผูกพันถูกไหม ผูกพันอ่าเป็นแฟนกันเราจะคบกันไปตลอดชีวิต คำพูดความคิดการกระทำทุกอย่างนะสามอย่างเนี่ยที่มีต่อกันและกันตื่นมาก็เจอหน้ากันกลับมาบ้านก็เจอกันผูกพันพ่วงพันพัวพันนะพัวพันเกี่ยวข้องกับใครบ้าง นะครับ ลูกหลานมีไหมมีลูกไหมรับผิดชอบหนี้สินมีไหมภาระต่างๆทรัพย์สินต่างๆตอนแรกเราก็อยู่ส่วนของเราถูกไหม เราอยู่ส่วนของเราเขาอยู่ส่วนของเขา อ่าแต่จะบอกว่าบุพเพสันนิวาสนะทำให้เรามาเจอกันถูกไหมเราจึงเอาชีวิตมา ทับซ้อนกันจุดนี้แหละครับ คำว่าทับซ้อนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ไม่เขาก็เราเสียความเป็นตัวเองเกินกว่า เกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าวันนี้โอ้ยรักมากเลยยอมทุกอย่างปกติชอบไม่ชอบกินเผ็ดก็ต้องไปนั่งเฝ้าเขากินเผ็ดแล้วต้องกินกับเขาด้วยไม่กินผักเขากินผักกันแล้วก็ต้องไปนั่งกินกับเขาด้วยไม่กินเหล้าเราก็เขากินกันเราก็ต้องไปกินเขาด้วยเห็นไหมเสียความเป็นตัวเองทุกอย่าง ยอม นะเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ทันที พอเป็นแบบนี้นึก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 ภาพนะนึกถึงเส้นขนานเมื่อกี้นะ ถ้าแต่ละคนมีความเป็นตัวของตัวเองเหมือนความมีพื้นที่ อ่าของตัวเองสบายๆเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เออโอเคแหละเป็นแฟนกันยอมได้ยอมหรือว่าเข้าใจเขาเข้าใจเราเนี่ยไหมใช้คำว่าเข้าใจเขาเข้าใจเราแต่ว่าไอ้ตัวที่ยอมจนเสียความเป็นตัวเองนั่นแหละมันทำให้ตัวเวกเตอร์เนี่ยมันเป๋จ้ะ มันทับซ้อนเข้ามาเห็นไหมทับซ้อนเข้ามา เห็นไหม แล้วพอผ่านเวลาเข้าไปผ่านเวลาเวกเตอร์มันออกจากกันจ้ะ นี่ แต่ถ้ารักษาความเป็นตัวเองซึ่งกันและกันตัวเองเป็นยังไงยอมรับเคารพเขาเป็นแบบนี้เข้าใจ เราเข้าใจเขาเราเข้าใจตัวเองด้วยเขาก็เข้าใจเราแล้วเข้าใจตัวเองด้วยมันจึงมีเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมันจึงรักษาพื้นที่แบบนี้ ไปจน forever จนตายนั่นแหละเห็นไหมเวกเตอร์ไม่เปลี่ยน